ค่ะ ตอนนี้เราถักมาจนเกือบถึงซี่สุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็ถักต่อเลย อีกหนึ่งซี่นะคะ เสร็จแล้ว ก็จะถึงจุดเริ่มต้นและจุดจบของปลายไหม นะคะ นี่คือจุดเริ่มต้นของเรา เสร็จแล้วพอเราถักมาถึงมันจบกันแล้ว ให้ดึงชิ้นงานออกจากเฟรมได้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวหลุดนะคะ เพราะว่าเราถักพันไว้แล้ว แกะออกให้หมดเลยค่ะ ที่เหน็บไว้ ไหมที่เหน็บไว้ตอนต้นก็แกะออกได้เลย เสร็จแล้วได้ชิ้นงานออกมา หลังจากนั้นเราก็จับ มันขยาย ดึงออกมาเลยนะคะ ดึงให้มัน เพราะว่าตอนแรกที่เราถักชิ้นงานมันจะยุ่น มันจะล้างกันไว้นะคะ เวลาสังเกตนะคะว่าเวลาที่เราถักตุ๊กตาว่าเราจะเอาด้านไหนไว้ด้านนอก เวลา ตุ๊กตาบางเล่มเขาจะบอกว่าให้กลับด้านผิดไว้ด้านนอก ด้านผิดก็คือด้านนี้นะคะ สังเกตว่าลายของ ลายถักจะเป็นลายแนวนอน เราจะเก็บลายที่เป็นแนวตั้งไว้ด้านใน ต่อไปเราเมื่อเราดึงขยายชิ้นงานจนตึงแล้ว เราก็ทำการรูด อย่าลืมกลับด้านนะคะ ในการรูดเราก็จะรูดไหมฐานที่เราทิ้งปลายไหมไว้นะคะ รูดด้านไหนก่อนก็ได้นะคะ ด้านเริ่มต้นหรือด้านจบก็ได้ ค่อยๆรูดให้รูมันปิดอะค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ยัดใยโพลีเอสเตอร์ลงไปได้ จับรูดเลยค่ะ เวลารูดก็ จัดนิดนึงนะคะ ไม่งั้นมันจะ เป็นก้อน รูดเลยค่ะ พอรูปิดแล้วก็ มัดเลย มัดเงื่อนตายเลยค่ะ สัก 2-3 รอบ พอมัดเสร็จแล้วปลายไหมอันนี้ไม่ต้องตัดนะคะ เดี๋ยวพอเรายัดใยโพลีเอสเตอร์ลงไป ด้านนี้ก่อนที่เราจะยัดก็รูดนิดนึง ให้มันพอเป็นถุงแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำใยโพลีเอสเตอร์ยัดลงไป ยัดเสร็จแล้วก็รูดปิดเหมือนกันค่ะ รูดปิดเสร็จแล้วก็จะได้เป็นรูปทรงของตุ๊กตา เสร็จแล้วพอเรายัดเสร็จเราก็ค่อยนำเข็ม เย็บไหมพรมมาเก็บปลายไหมลงไปในชิ้นงาน ซ่อนปลายไหมลงไปนั่นเองค่ะ เท่านี้ก็เสร็จการถักปลดชิ้นงานและก็การรูดปิดเพื่อรอยัดใยโพลีเอสเตอร์แล้วค่ะ